สนับสนุนโดยสิริบูรพาคลีนิกการแพทย์แผนไทยเพราะทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่สุขภาพโทร027348254ชิดชัยการแพทย์แผนไทยคลีนิกโรคร้ายรักษาได้ด้วยสมุนไพรโทร0814333400คลีนิกการแพทย์แผนไทยบ้านไอริส สุขภาพดีได้ด้วยการแพทย์องค์รวมที่คลินิกการแพทย์แผนไทยบ้านไอริสโทร0 2 1 9 6 1 0 8 8กลับมาในรายการต้นบุญคลินิกในช่วงนี้นะครับช่วงของเปิดคลินิกนะครับถ้าหากว่ายังจำกันได้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้คุยกับคุณหมอปิ่นกันไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคโรคที่เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรีนะครับที่สามารถรักษาแล้วก็ดูแลได้ได้ด้วยวิธีการนวดประครบนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับในการจะรักษาเกี่ยวกับเรื่องของหม้อเกลือ มอเรือคืออะไรจะช่วยรักษาอะไรแต่วันนี้จะเน้นเกี่ยวกับโรคอีกโรคหนึ่งนะครับที่เป็นสําหรับทีค่ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นมากกับคุณสุภาพสตรีเป็นโรคที่เกิดเกิดข้องเกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงในทุกๆรอบเดือนเกี่ยวกับเรื่องของประจําเดือนผมก็พูดไม่ค่อยถูกเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้หญิง เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่จะติดตามดูนะครับผมเชื่อได้ว่าก็ต้องส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแน่นอนคุณผู้ชายก็สามารถดูได้เช่นกันเผื่อจะได้ไปบอกคนข้างนะครับว่าหากว่าเกิดอาการแบบนี้แล้วนะครับคุณจะต้องดูแลรักษาอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของสมุนไพรช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับเอาละครับเราคุยกับคุณหมอหรือว่าเภสัชกรหญิงปิ่นลักษ์วงดีลกวัดนะครับจากทางแพทย์แผนไทยสิริบูรพาคลินิกกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับหมอปิ่นครับสวัสดีค่ะ,คะ,ะทีมงานก็บอกว่าโอ้โหพี่ว่านสบายอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องของโรคคุณสุภาพสตรีบอกผมไม่ค่อยรู้เรื่องทีมงานก็บอกยกประเด็นนี้มาเนี่ยใช่ผมพูดผมบอกพูดไม่ได้ต้องเชิญหมอปิ่นเนี่ยมาพูดกันดีกว่าเพราะว่าตรงจุดตรงโรคเลยนะครับเป็นคุณหมอด้วยแล้วก็เป็นสุภาพสตรีด้วยเรื่องของประจําเดือนเนี่ยมันเป็นไม่ใช่โรคสิเป็นภาวะค่ะเป็นภาวะหนึ่งผมก็พูดผิดเมื่อกี้่เอ๊ะเป็นโรคโรคหนึ่งมันไม่ใช่นี่ความคิดในใจผมมันไม่ใช่โรค เป็นภาวะหนึ่งเป็นภาวะหนึ่งภาวะนั้นคือภาวะอะไรครับของคุณสุภาพสตรีภาวะหนึ่งอันนี้ถูกกระตุ้นด้วยโรคก,ก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าผิดสะทีเดียวแต่ภาวะการปวดประจำเดือนนะคะจะเกิดขึ้นในผู้หญิงเหตุที่เกิดขึ้นในผู้หญิงเพราะผู้ชายไม่มีต่อมระดูนะคะในทางคัมภีร์มหาโชติลัตเขาได้กล่าวไว้ว่าผู้หญิงชายจะแตกต่างกันที่4ี่อย่างนะคะหนึ่งคือจรตจะก้านนะคะ ทานข้าวช้อนกระดกไหมถ้าคุณว่านเป็นอาจจะแบบเบี่ยงเบนได้อันนี้ก็ไม่ใช่ผมไม่เป็นครับะะแต่ว่าโคโป o ร u ดิวเซอร์ของผมเนี่ยครับกระดกทุกอย่างเลยครับเวลาทานข้าวเนี่ยครับค่ะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของจริตกิริยาที่แตกต่างนะคะ<อ>แล้วก็ในเรื่องของถัานประโยทชอนก็คือมีเต้านมนะคะโคโปรดิวเซอร์ผมก็มีเต้านมค่ะมีการสัญญกรรมได้ด้วยนะคะค่ะอันที่3คือที่ประเวณีคืออะไรครับ ที่ปรเบนีเหมือถึงช่องคลอดผู้หญิงโคโปรดิวเซอร์ก็มีได้เหมือนกันถ้าทําการผ่าตัดผ่าเรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับแต่สิ่งหนึ่งที่สําคัญแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีได้คือต่อมโลหิตแลดูอันนี้ไม่ไม่สามารถที่จะทําให้เหมือนคุณชัศตีได้อันนี้ก็คือระบบมดลูกของผู้หญิงนั่นเองอ,อันนี้เลยเป็นจุดที่ว่าทําไมผู้ชายถึงอธิบายเรื่องนี้ได้ไม่ดีเท่าผู้หญิงนะคะเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเนี้ยแทบทุกคนเลยเพราะว่าเวลาที่ เพื่อนๆผมที่เป็นสุภาพสตรีเวลามีประจําเดือนก็จะบอกคุยว่าเอ้ยฉันโมโหฉันแบบคือผู้ชายทุกคนก็จะไม่เข้าใจทำไมเป็นอาร์ตตัวแม่นเนาะจริงๆแล้วว่าเขาเรียกว่าโลหิตป,ปกติโทษของผู้หญิงโลหิตป,ปกติโทษของคุณผู้หญิงใช่ค่ะซึ่งโดยตามพระบาลีเขากล่าวไว้นะคะว่าผู้หญิงเนี่ยจะเริ่มมีประจำเดือนเมื่ออายุประมาณ1 4 1 5แต่สมัยเนี้ยเรื่องของความสมบูรณ์ในเรื่องอาหารการกินอ่ะเด็กก็มีประจำเดือน ลดลงมาอยู่ที่ประมาณอายุ11บางคนก็เริ่มมีแล้วแล้วอย่าง,ะะางเขาบอกว่าถ้าหากว่าเริ่มมีประจำเดือนแสดงว่าร่างกายสมบูรณ์จนสามารถตั้งครรภ์ได้นั่นก็จริงไหมฮะอ่าใช่ค่ะแต่ในช่วงวัยรุ่นขณะนั้นเนี่ยการความสมบูรณ์ของร่างกายอาจจะยังไม่จเจริญเต็มทีม่นะคะแต่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของในเรื่องของมีมีเต้านมเพิ่มขึ้นนะคะมีการคัดเต้านมนะคะมีในเรื่องของ ขนขึ้นที่อวัยวะเพศนะคะถ้าเป็นเด็กผู้ชายอาจจะเริ่มมีลูกกระเดือกเสียงเริ่มห้าวนี่คือ,อการเปลี่ยนแปลงตามภาวะเพศของเขานะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงในระบบของประาาสาทส่วนกลางนะคะหรือลิมบิกซิสเต็มเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่กระตุ้นในเรื่องของอารมณ์มก็จะเริ่มมีอารมณ์ทางเพศจากการสัมผัสทางภาพกลิ่นเสียงหรือความนึกคิด ได้้้ทัังนนแสดงว่าประจําเดือนนี่เป็นตัวบ่งชี้ของคุณทศศีค่ะว่าเนี่ยถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วอ๋อชั้นโตแล้วนะเป็นสาวแล้วนะใช่ค่ะ<อ>ทีนี้เ,เด็กๆเนี่ยถ้าในช่วงที่มีประจําเดือนช่วงแรกอาจจะมีอาการปวดมันจะปวดแบบขนาว่าบีบเกร็งนะคะถ้าคุณผู้ชายนึกไม่ออกว่าผู้หญิงเขาปวดกันยังไงลองเอาหนังยางมารัดนิ้วดูค่ะ รัดให้แน่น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 จนนิ้วเป็นสีม่วงเลยนะคะอ,อันนั้นคือการปวดภายนอกเราเราจะปวดในระดับนั้นทนได้แต่ผู้หญิงย้ายสิ่งที่ปวดนี้เข้าไปอยู่ข้างในเขาจะปวดมากกว่านี้อ๋อมันจะปวดรัดบีบอย่างนี้มันจะปวดรัดบีบค่ะทีนี้คือการที่เขาปวดรัดบีบเนี่ยอาจจะเกิดจากภาวะที่เด็กบางคนเนี่ยมีภาวะมดลูกต่ำแต่กําเนิดไม่ได้ปวดกันทุกคนไม่ได้ปวดเป็นทุกคนแต่ว่าร้อยละส่วนใหญ่ค่ะอีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากปากช่องคลอดยังไม่เปิด นะคะ<ม>บางคนเนี่ยเยื่อพรมมาจารีปิดทําให้ประจำเดือนออกมาไม่ได้อันนี้ก็ต้องมีการบําบัดทางการแพทย์ช่วย<ม>นะคะ<ม>เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีบุตรแล้วนะคะหรือว่าผ่านการมีเพศสัมพันธ์แล้วอาการปวดจะลดลงค่ะต้องผ่านการมีเพศสัมพนันธ์ต้องผ่านการมีบุตร ใช่อาการปวดจะลดลงแต่ไม่ได้หมายความว่าเดี๋ยวน้องๆมาวิธีคะหนูจะทํายังไงหนูจะอยากลดอาการปวดด้วยวิธีนี้ไม่ได้นะคะอันนั้นเป็นเพียงแค่อีกส่วนหนึ่งว่าทาการชีวิตทา้งด้านทางด้านกายภาพที่มันจะเอื้ออํานวยให้การปวดเนี่ยลดลงถ้าหากว่าในเด็กๆอย่างนั้นมันมีวิธีวิธีการอื่นไหมครับที่จะทาให้อาการปวดลดน้อยลงในการดูแลของเด็กนะคะก็จะเริ่มจากการดูแลในเรื่องของการให้ยาการบําบัดทางกายภาพนะคะแล้วก็ อาจจะมีเรื่องของการท่ากายบริหารง่ายๆที่จะช่วยในเรื่องนี้ได้ <stunning. S 2> เพราะฉะนั้นเรื่องของการเป็นประจำเดือนสําหรับเด็กเนี่ยก็ <c oughs> ถ้ากว่าเด็กที่เป็นหรือว่าปวดท้องตอนปวดประจําเดือนก็ไม่ต้องตกใจเป็นภา<อ>วะปกติเป็นภา,นาวะเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นโทษที่เป็นปกติเป็นโทษที่เป็นปกติเขาเรียกว่าโรหิตปกติโทษคือให้โทษอย่างเงี้ยปกติทุกๆเดือนแต่จริงๆแล้วไม่ควรทน เพราะ oh. เราสามารถบําบัดได้ครับแล้วเรื่อง <Okay. S 2> ของการเป็นประจําเดือนนี่ครับทำไมต้องมีการขับเลือดออกในร่างกายของผู้หญิงแบบน,นั้นด้วยค่ะ <c oughs> คือในฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีตัวที่สร้างให้เยื่อบุโพรงมดลูกหนาตัวขึ้น <c oughs> นะคะซึ่ง พอมีเยื่อบุปโพรงมดลูกหนาตัวขึ้นเนี่ยเขาจะรองรับในการที่ตัวอ่อนจะมาฝังตัวนะคะเดี๋ยวทีมงานมีรูปเอ่อบริเวณเขาเรียกว่ามดลูกใช่ไหมครับค่ะมดลูกถ้าเกิดมีรูปเนี่ยช่วยเอาขึ้นมาให้ดูหน่อยะจะได้อธิบายไปพร้อมๆกันว่าไอ้ผนังมดลูกที่เขาบุอะไรเป็นยังไงค่ะ,ะ,คะตัวมดลูกจะเป็นตัวเอ่อคล้ายๆลูกชมพู่นะคะผนังมดลูกเนี่ยจะเริ่มหนาตัวขึ้นะนะคะพอถึงวันที่มีการตกไข่ จะเป็นช่วงวันที่14ของรอบเดือนนะคะก็จะทำให้ไข่เนี่ยเดินทางออกจากตัวมดลังไข่นะคะอ,ออกมาที่ปากทางของมดลูกะะตรงมดลูกที่เราเห็นด้านบนนั่นแหละครับภาพภาพขาภาพทางด้านสีชมพูนั่นคือภาพของมดลูกที่ปกติครับนะคะทีนี้พอไข่ออกมาแล้วเนี่ยไข่ไม่ได้เกิดการผสมนะคะก็จะทําให้ตัวผนัง โพงมดลูกที่เราลองรับตัวอ่อนไม่ได้เกิดการใช้งานเขาก็จะหลุดล่อออกมาทางปากช่องคลอดนะคะหลุดล่อออกมาคุณหมอพูดเหมือนเป็นแผ่นๆแ,แต่ทำไมออกมาเป็นเรื่องของป,ประจาเดือนเ,อเป็นเลือดอละคะือถ้าผู้หญิงมีอุณหภูมิในร่างกายที่อุ่นพอนะคะ<ๆ>เขาจะไม่มีการมีเลือดออกมาเป็นลิ่มเขาจะมีการสลายลิ่มเลือดคือในทางร่างกายเนี่ยมันจะมีตัวสารที่ไปสลายลิ่มเลือดอยู่แล้ว ะะเอาแล้วถ้าหากว่าใครที่เป็นประจำเดือนแล้วเป็นลิ่มเลือดออกมาแสดง,สดงเป็นการบ่งชีว้ว่าใช่ค่ะภูมิต้านทานคนนั้นก็คือไม่ปกติค่ะเขาไม่มีต,ตัวตัวที่จะไปกัดกินตัวลิ่มเลือด,อดให้สลายลงมาได้อันนี้ก็จะทําให้ลิ่มเลือดมาอุดกั้นตรงปากช่องคลอดแล้วทําให้ช่องคลอดเกิดการบีบรัดตัวมากยิ่งขึ้นเพื่อ,อที่จะบีบรัดตัวลิ่มเลือดให้มันหลุดออกมา นิสัยแสดงว่าถ้าหากว่าคุณผู้หญิงที่เป็นประจําเดือนอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือควรจะต้องสังเกตบ้างใช่ไหมครับใช่ต้องสังเกตค่ะสาคัญมากไม่ใช่แบบอ่ะใส่แผ่นอนามัยเสร็จก็ปล่อยผ่านเลยไม่ได้ทิ้งคือทิ้งต้องสังเกตทั้งกลิ่นทั้งสีเอาลยสังเกตกลิ่นด้วยเหรอครับใช่ค่ะเพราะว่าถ้ากลิ่นที่ปกติมันจะไม่มีกลิ่นผิดปกติจากการที่เลือดออกนะคะแต่ถ้ากลิ่นมีลักษณะกลิ่นคาวปลาผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีริมเป็นก้อนบางคนเป็นเยื่อที่แบบว่าเหนียวแบบ เหมือนเป็นเฉากล้วยติดมาอย่างนั้นเลยแล้วถ้าเป็นสีดําค้าด้วยเนี่ยแสดงว่าเกิดความผิดปกติอย่างมากแล้วค่ะอันนี้ต้องรีบดูแลรักษาค,ครับคุณผู้หญิงนะครับต้องลองสังเกตบ้างนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คุณผู้ชายคงไปสังเกตไม่ได้ใช่ค่ะแล้วก็ผู้หญิงจะต้องสังเกตด้วยว่ารอบเดือนเรามาตรงไหมถ้าสมมติรอบเดือนเรามาเคลื่อนนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะทําให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยเกิดระยะเวลาในการหนาตัวที่ยาวนานขึ้นแต่อันนี้มันก็เราไม่สามารถควบคุมได้นี่ใช่ไหมครับถ้าร่างกายปกติ ก็รอบเดือนจะมาปกติได้รอบเดือนของเขาเนี่ยจะต้องมาทุกกี่วันนะส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่28วันแต่บางคนถ้ามีภาวะเลือดจางนะคะอาจจะเลื่อนมาถึง35วันได้โอ้โหค่ะคแต่ยังถือว่าเป็นปกติสําหรับเขานะคะถ้าบางคนที่เลื่อนมาเป็นเดือน1เดือนเดือนกว่า40กว่าวันอันนี้คือผิดปกติแล้วผิค่ะถ้าเป็นในวัยรุ่นอาจจะเกิดจากว่า ประจำเดือนออฮอร์โมนที่ทําหน้าที่ในการหลั่งประจําเดือนอย่งไม่สมบูรณ์พอไข่บางทีอาจจะตกสลับข้างยังไม่ได้เวลา<อ>การสมบูรณ์ยังไม่เต็มที่แต่ถ้าคนที่โตแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการทํางานที่เต็มที่และเต็มระบบของเขาใช่และ,ะอการที่เป็นประจําเดือนก่อนสมมติ28วันสมมติมา20วันก็มาแล้วเห็นเขาบอกว่าเรื่องของการมาก่อนเนี่ยถือว่าร่างกายแข็งแรงจริงหรือเปล่าฮะจริงจริงการมาจะมาก่อนเกินไปหรือว่า มาหลังเกินไปก็ไม่ใช่สิ่งที่ปกติทั้งนั้นนะคะ oh. มันเกิดจากภาวะฮอร์โมนมันเวี่ยงค่ะบางคนอาจจะเกิดจากการทานยาคุมกําเนิด uh. ก็ได้นะคะแล้วบางทีทานไม่ตรงเวลานะคะมันทําให้เอ,อ่อการกําหนดรอบเดือนในในฮอร์โมนที่เขากําหนดไว้เนี่ยมันดรอปลงมา hmm. ประจำเดือนก็เลยไหลออกมาพอกลับไปทานอีกมันก็หยุดเข้าไปอีกอย่างเงี้ยคะ่ะทําให้แบบเลือดไหลก็ปิดกระปอย oh. ค่ะส่วนบางคนที่มาเยอะเกินไปจะเกิดภาวะ เ,ออเลือดซีดจางเป็นโลหิตจางได้ค่ะถ่ายแล้วเกิดเป็นคุณผู้หญิงนี่เข้าใจเลยนะว่ามาน้อยก,อก็ต้องระวังมามากก็ต้องระวงังมาก่อนมาทุกอย่างทุกอย่างต้องระวังหมดต้องให้มันสมดุลที่สุดที่จะทำได้เพราะว่าเลือดของผู้หญิงเนี่ยเวลามานอกจากการปวดประจําเดือนปวดที่ท้องยังมีการปวดที่อื่นด้วยนะคะในใน,ในทางแผนไทยเขากล่าวไว้ว่าโลหิตสตรีเนี่ยจะเกิดมาจาก5อย่างครับก็คือกระดูก นะคะหารูไทยก็คือหัวใจน้ำดีเส้นเอ็นและผิวเนื้อเนื่องจากเลือดเนี่ยเราหล่อเลี้ยงอยู่ทั่วร่างกายนะคะถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นนะคะก็จะมีอาการปวดหัวมากหนักศีรษะบางคนเหมือนปวดหัวแล้วก็อารมณ์ไม่ดีประจําเดือนอยู่ข้างล่างแต่ว่าลามไปถึงเส้นเอ็นบริเวณศีรษะใช่ค่ะหรือว่าบางคนนะคะก็จะมีอาการขึงโกรดขึงโกรดอารมณ์เวียงค่ะอารมณ์เวียงอารมณ์เวียงก็คือ เหมือนหัวใจทํางานหนักเพราะ,ะว่าคือเลือดที่มาเลี้ยงในหัวใจคือแต่ละคนระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยที่มันวิ่งไปเนี่ยจะไม่เหมือนกันบบางคนจะไปคั่งอยู่ที่บางจุดนะคะบางคนก็จะมีเลือดที่ในในกระดูกเราเนี่ยจะมีหลอดเลือดแดงแล้วก็หลอดเลือดดาด้วยนะคะ <ผม S 2> ถ้ามีปัญหาติดขัดที่ระบบกระดูกก็จะมีปัญหาปวดเมื่อยตามเอวตามหลังนะคะปวดก้นกบ นี่ผมก็ไม่ใช่คุณสวัสรีก็เลยไม่รู้แต่ก็เคยเห็นเขาบ่นบ่นกันเหลือเกินเป็นแม้กระทั่งบางทีเป็นผื่นขึ้นตามผิวโอ้อันนี้หนักเลยนะเป็นผื่นเลยเหรอครับค่ะใช่ค่ะแล้วแต่สังเกตนะคะเขาจะเป็นแค่ช่วงที่มีรอบเดือนพอรอบเดือนหายทุกอย่างก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็นั่นสิแลต้องเป็นอย่างนี้จนถึงโรควัยทองโอ้ยบางคนนี่คุณสวัสดีบางคนนี่บอกไม่อยากเป็นเลยประจำเดือนพอเป็นทีไรเนี่ย หน้าสวยสวยอุตส่าห์ไปทำมาเข้าคลินิกสัญยกรรมมาเป็นสิวเต็มหน้าเลยทำอะไรก็ทาไม่ได้ค่ะนั่นเกิดจากฮอร์โมนเขาไม่สมดุลอันนั้นแก้ไม่ได้ใช่ไหมคะ้แก้ได้แก้ได้ด้วยแก้ได้ค่ะแก้ได้ถ้าเลือดเขางามผู้หญิงนะคะเราสังเกตดูถ้าประจำเดือนเรางามดีจะไม่มีปัญหาเรื่องผิวเลย อ๋อเดี๋ยววิธีแก้เนี่ยเราจะมาว่ากันอีกทีเรื่องของอาการการเป็นปวดประจําเดือนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องภาวะปกติส่วนหนึ่งแต่ถ้าปวดมากจนเกินไปนี่ก็ไม่ปกติแล้วใช่ไหมไม่ปกติค่ะบางคนนะคะจะมีอาการปวดก่อนมีประจําเดือนระหว่างมีประจําเดือนปวดมากยิ่งขึ้นหลังหมดประจําเดือนฉันก็ยังปวดอีกอันนี้ผิดปกติแล้วนะคะบางคนก็ปวดขณะที่เราทําการขับถ่ายไม่ว่าจะไปปัสสาวะหรืออุจจระก็มีการปวดด้วยนะคะหรือว่าปวดขณะมีเพศสัมพันธ์ นะคะปวดแล้วก็อาจจะมีเลือดออกขณะที่เราไปถ่ายหนักหรือถ่ายเบาโ oh. อันนี้ผิดปกตินะคะโดยเฉพาะคนที่มีภาวะมีบุตรยากครับ ะะแ,ลแล้วปวดท้องด้วยนต้องเช็คว่าอาจจะมีก้อนเนื้อหรือว่าซีดเกิดขึ้นโอ้โหแต่ละอย่างนี่ <c oughs> น่ากลัวจริงๆเลยแล้วช่วงของการเป็นประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะห่วงมากเลย <c oughs> แล้วก็มักที่จะทานยากันแต่ถ้า <c oughs> หากว่าทิ้งเรื่องของการปวดประจำเดือนไว้แบบนี้นานๆหรือว่าอาการที่มันผิดปกติแบบนี้ไว้นานๆ <c oughs> จะทําให้เกิดโรคอะไรได้บ้างครับที่มันร้ายแรงขึ้นมาส่วนใหญ่โรคที่นิยมใครไม่เป็นก็เฉยๆนะคะมีอย่างนี้เลย <c oughs> ส่วนใหญ่จะเป็นช็อกโกแลตซีดกันโอ้โห oh, อันนี้บ่นกันบ่อยเลยค่ะเนื่องจากเลือดเนี่ยแทนที่เขาจะผลักออกมาทางช่องคลอดออกมาได้หมดเกี้ยงนะคะคกลายเป็นเลือดไหลย้อนกลับเข้าไปในช่องท้องอไหลย้อนกลับเข้าไปตามโพรงมดลูกตามรังไข่นะคะอพอเลือดเก่าเนี่ยสังเกตเวลาเรามีดบาดปุ๊บเลือดจะเป็นสีแดงชทิ้งไว้สักพักหนึ่งเลือดจะเป็นสีเข้ม คัมค่ะคือคือ,ค,อคือเกิดการออกซิเดชันขึ้น oh. เลือดที่อยู่ภายในเหมือนกันค่ะพอเราทิ้งค้างไว้นานเขาจะเป็นสีเข้มมากขึ้น oh. เพราะฉะนั้นพอมีเลือดพอเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นทุกเดือนทุกเดือนเลือดไม่สามารถออกได้มันจะมาเกาะหนาตัว,หน,ตวหนาตัวขึ้นเวลาคุณหมอไปเอ็กซเรย์นะคะหรือว่าไปดูสแกน MRI หรืออะไรก็แล้วแต่จะเห็นเป็นก้อนสีดำๆขึ้น hmm. แล้วตัวนี้นะคะสีจะเข้มเวลาเ,เข้มมากๆจะสีเหมือนช็อกโกแลต เขาก็เลยเรียกว่าช็อกโกแลตซีดก็เลยเป็นที่มาของชื่อแล้วถ้าหากว่าปล่อยไว้นานนี่มีโอกาสเสี่ยงถึงขั้นเป็นมะเร็งไหมครับมีโอกาสเสี่ยงนะคะเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าตัวที่เกิดเนี่ยมันจะไปกดทับอวัยวะส่วนไหนด้วยหรือว่าก่อให้เกิดการติดเชื้อในอุ้งเชิงการได้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้เลื้อรลังค่ะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับใช่ค่ะกําจัดได้ตั้งแต่ต้นเหตุเลยตั้งแต่ตอนที่เราเป็นแรกๆเนี่ยจะดีกว่า แล้วอย่างที่ช่วงของการปวดจำเดือนเนี่ยหลายคนปวดท้องก็จะมีการทานยาแก้ปวด<ช>บางคนทานยาติดต่อกันมาเป็นระยะเวลานานมากเป็นสิบปีอย่างนี้ดีไหมฮะออทานยาแก้ปวดก็เป็นการแก้สาเหตุในช่วงที่ปลายเหตุ <c oughs> เพราะมันไปยับยั้งการหลั่งโอสตาแกนดินตัวที่ทําให้เกิดการบีบและหลั่งสารเคมีขึ้นมาทําให้ปวดตัวนี้ไปแค่ลดสารเคมีตัวนั้น <c oughs> แต่อาการรอบเดือนถัดไปเราก็มีอาการบีบตัวให้ปวดอีก และถ้าทานเยอะๆยาแก้ปวดหลายๆตัวนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเอนไซมเป็นตัวที่ไม่ใช่สเตียรอยตัวนี้ทําให้เกิดการระคายเคืองในระบบกระเพาะอาหารได้บางคนมีปัญหาแผลกระเอพาะทะลุได้ค่ะแล้วอย่างนี้เรื่องของวิธีการรักษาเนี่ยครับเรามีวิธีการเราจะต้องรักษาไงครับเป็นการปรับสมดุลในร่างกายาหรือว่าจะรักษ<ช>ายัไงไงดีคือต้องปรับคืนความอุ่นให้ร่างกายสังเกตคนปวดประจําเดือนมากๆเนี่ยจะปวดจนมือเท้าเย็น เย็นเฉียบเลยเน,นะคะ,ะใช่มใช่ค่ะนี่ค,คือการรักษาการคุมอุณหภูมิในร่างกายเสียเนื่องจากระบบเลือดเนี่ยมีส่วนสําคัญในเรื่องของการคุมคุมอุณหภูมิของร่างกายเรารเพราะฉะนั้นในช่วงหน้านี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการปรับสมดุลนี่แหละครับใช่ด้วยวิธีการ แพทย์แผนไทยแผนไทยค่ะ,ะแล้วถามอีกนิดนึงครับก่อนจะจบเบรนี้เรื่องของการรักษาแพทย์แผนปัจจุบันนับปัจจุบันเขาดูแลอาการรู้ปรับสมดุลยังไงสาหรับคุณผู้หญิงแพทย์แผนปัจจุบันส่วนใหญ่จะรักษาตามอาการะนะคะ1ก็คือให้ยาบรรเทาปวดนะคะ2อ,อาจจะให้ฮอร์โมนมนะคะอาจจะเป็นให้ทานยาคุมคุมระยะไปสัก4ี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือสาบางคนถ้าสมมติว่าเกิด เจอก้อนซีหรือเนื้อง,งอกก็ทําการผ่าตัดเลยก็เป็นวิธีการรักษาอาจจะตัดบางส่วนหรือตัดทิ้งทั้งหมดเลย,อ,ยอันนี้แล้วแล้วแต่วิจัยงานของคุณคุณหมออีกทีนึงถ้าเรื่องการผ่าตัดเนี่ยผมขอเบรกไว้ก่อนก <c oughs> ็แล้วกันนะ,ะลองมาดูวิธีการรักษาด้วยการแพทย์แผนไทยบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาดูว่าวิธีการรักษาด้วยการแพทย์แผนไทยนะครับด้วยการปรับสมดุลของร่างกายของคุณสุภาพสตรีนั้นจะต้องใช้อะไรบ้างที่เป็นสมุนไพรของไทยเราตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นครับ